อ่าโอเคสวัสดีครับปั่นเล่นปั่นเที่ยวนะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวเราจะ ปั่นไป เยี่ยม เอ่อโรงเรียนโรงเรียนเก่าผมนะครับ อ่าที่เคยเรียนสมัยม.ต้นนะครับอ่า แล้วหลังจากนั้นก็ อาจจะไปต่อกันที่ไหนครับแคน
ต่อกันที่ครับ น่าจะเป็นบริเวณ เขาเรียกว่าบางนาสายในครับ
อ่า
ช่วงเอ่อหลังโรงเรียนเอ่อเส้นอะไรนะหนามแดงนะครับ ไปออกบัวนครินทร์ออกบางนาตราดอาจจะไปออกคลองวัดประหลัดเปรียง
อืม
นะครับแล้วก็จะพาไปดูเอ่อเส้น เทพารักษ์ทะลุถนนศรีนครินทร์
อ๋อก็เป็นเส้นทางอันซีนนะครับก็เลี่ยงเลี่ยงถนนใหญ่นะปั่นจักรยาน ท่องเที่ยวก็ก็ต้องมีความปลอดภัยด้วยโอ้โหตอนนี้ เรา แวะ กินอาหาร อยู่แถวแถวอ่ะเส้นตำหรุนะครับ อ่าตอนนี้ ด้านหลัง ร้านอาหารนี่อากาศดีมากนี่เดี๋ยวแพนให้ดู อ่า
อ๋อเนี่ยครับโอ้โหจักรยานนี่พาเรามาได้ทุกที่จริงๆครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วไปได้ทั่วจริงๆ
ตอนนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแบบเจ็ดโมงแล้วนะครับแต่ว่าเอ่อฟ้าก็ยังไม่ค่อยสว่างซะทีเดียวนะครับ บรรยากาศคล้ายๆหกโมง ก็ ผ่านมาร้านนี้ก็ ว่าจะแวะกินข้าวก็โชคดีนะครับด้านหลังก็มีบรรยากาศดีๆแบบนี้โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ ขอเติมพลังกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปกันต่อครับ อืม อ้าวมาถึงแล้วนะครับ โรงเรียน บางพลีราษฎร์บำรุงนะครับ โรงเรียนที่ ผมเคยเรียนตอน มัธยมต้นนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไป แบบจำไม่ได้เลย นะครับก็ไม่ไม่ได้เข้ามานานมากๆแล้วตอน ที่ไป เรียนต่อปวชก็ก็ยังเข้ามาเข้ามาเล่นบาสกับเพื่อนๆอยู่บ้างนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ยี่สิบกว่าปีแล้ว ก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลย อันนี้ก็เป็น ตึก ตึกหลากสีของเขานะครับไม่ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าตึกอะไร ถ้าเพื่อนๆคนไหน รู้นะครับ คอมเมนต์ มาบอกกันด้วยนะครับ นะร่มรื่นมากนะครับวันนี้วันนี้เป็น วันอาทิตย์นะครับ ก็ ปั่นจักรยาน แวะเข้ามาเยี่ยมชมโรงเรียนเก่านะครับเปลี่ยนไป มากๆเลย อ่าเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ครับน่าจะเป็น ลานกิจกรรมนะครับ นี่ตรงนี้กว้างมากๆลานกิจกรรม สมัยก่อนตรงนี้จะจะเป็นจะเป็นอาคารไม้นะครับ ที่สมัยที่ผมเรียนอ่าตอนตอนอยู่มหนึ่งเนี่ยจะอยู่อาคารไม้ตรงนี้ประมาณปี สาม สามหกสามเจ็ดสามแปดอะไรแถวๆนั้นนะครับ ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว อ่าก็จะเป็นสนามบอล ด้านหน้านะครับ อาคารไม้ทุบทิ้งไปแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเหมือนลานกิจกรรมที่เขาเอาไว้ใช้ สามารถ ประชุมรวมตัวจัดกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ย น่าจะประมาณนั้นนะครับอันนี้เดานะครับเพื่อนๆคนไหนที่ มีข้อมูล แน่นๆนะครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่า วันนี้ รู้สึกดีมากได้ เข้ามา เยี่ยมชมโรงเรียนเก่านะครับ ตอนนี้เดินไปทั่วเลย อ่าตรงนี้ ตรงนี้น่าน่าจะเหมือนเดิม อ่าตรงนี้เหมือนเดิมครับตรงนี้เหมือนเดิมอาคาร อาคารนี้ผมเคยเรียน น่าจะประมาณม มสองมสามจำไม่ได้แล้ว ฮะ นี่เดี๋ยวให้ดูโลโก้โรงเรียนนะครับ นี่บางพลีราษฎร์บำรุง ครับอันนี้ อันนี้สมัยก่อนก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ มีซุ้มกาแฟสดในโรงเรียนด้วยโอ้โห <laughs> นี่สมัยก่อนก็จะตีแบดกันตรงนี้ นะครับ นะจำได้ตอนนี้ก็ยัง น่าน่าจะยังเป็นเป็นคอร์ตแบดอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงนี้ศูนย์ออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพ มีบ่อปลา อันนี้เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเป็นมิตรครับเจ้าถิ่นไม่ไม่ไล่ ด้านหลังก็เป็น อาคารอาคารที่ติดกับถนนด้านหลังนะครับ มาวัน อาทิตย์ก็จะเงียบสงบแบบนี้นะครับ ไม่มีนักเรียน คุณครูก็พักผ่อนนะครับ อาคารอาคารนี้ผมจำได้ เนี่ยผมเคยเรียนอยู่ชั้นสองชั้นสามอะไรประมาณนี้แหละเนี่ยก็ วิ่งเล่นกับเพื่อน ครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ ไม่ได้กลับมา ไม่ไม่ได้กลับมานานมากๆ โอเคก็เดี๋ยว ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ปั่นเล่นปั่นเที่ยวกันต่อนะครับตามเส้นทางที่ อาจารย์แคนเขาวางไว้อ่าเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ อยู่ที่ร้านกาแฟครับ Lanta Coffee Camp นะครับก็เป็นร้านกาแฟแบบสไตล์แคมปิ้งนะครับ จะมี มีเป็นเต็นท์อย่างเงี้ยครับ แอบเหมือนเหมือนเราได้ไปกางเต็นท์เลย มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับเราก็สามารถสั่งกาแฟสั่งเอ่อเครื่องดื่มมานั่งทานได้นะครับอ่าได้ feel ได้ feel อยู่ นะครับตกแต่งสวยมาก มีมีหลายโซนให้นั่งครับ ตอนนี้ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะนั่งตรงไหน อันนี้เราก็ไม่ได้ วางแผนกันไว้ก่อนล่วงหน้าเหมือนกันนะครับก็ ปั่นจักรยานผ่านเข้ามาเจออยู่ทางเส้น เอ่อหลังวัดหนำแดงแล้วก็ เลี้ยวเข้ามาทาง เอ่ออบตบางแก้วนะครับ ก็จะมี หลายโซน ให้ได้นั่ง มีมุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ตกแต่งได้สวยมากร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ แต่เราก็จะ พักนั่งจิบ โกโก้กันที่นี่สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะ ปั่นเดินทางกันต่อนะครับ โอเคใครที่ ชอบสไตล์นี้นะครับแนะนำเลยนะครับร้านนี้นะครับ Lanta Coffee Camp อ่าโอเค ตอนนี้ ก็มา ปิดคลิปกันที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการนะครับ วิวสวยมากครับ ด้านหลังเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
วันนี้ก็หลายที่มากเลยครับ ไปถึงอ่าบางพลีนะครับ บางพลีแล้วก็กลับมาบางนาเทพารักษ์แล้วก็เข้ามาตรงศรีนครินทร์นะครับ มาถึงตรงนี้ ของของผมนี่ประมาณห้าสิบเท่าไหร่เนี่ยหกสิบกว่าโลแล้ว หกสิบเอ็ดกิโล
อ่า หกสิบเอ็ดกิโล ก็กำลังดีครับกำลัง ตามสไตล์ปั่นเล่นปั่นเที่ยวก็ กลางๆกำลังกำลังเหนื่อยกำลัง ดี ก็โอเค ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปปั่นไปเที่ยวกันที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ เจอกันครับ